ฉุนฮุ่ยหวงกุ้ยเฟย พระมเหสีรองในจักรพรรดิเฉียนหลง สตรีจากสกุลซู เชื้อสายฮั่น สังกัดกองธงขาว บุตรสาวของซูเจ้าหนาน กำเนิดในปีคังซีที่ ห้าสิบสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม ในปียงเจิ้งที่ สิบสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ จักรพรรดิยงเจิ้ง แต่งตั้งองค์ชายสี่หงลี่ เป็นเหอซั่วเป่าชินหวังและพระราชทานงานเสกสมรสให้กับสตรีจากสกุลนาล่าเผ่าอูลา เป็นพระชายารองขององค์ชายหงลี่ พร้อมกับพระราชทานนางกำนันจากสกุลซู ให้เป็นพระอนุชายาชั้นเก๋อเก๋อ หลังจากถวายตัวได้หนึ่งปี ในปียงเจิ้งที่ สิบสาม เดือนเจ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า พระอนุชายาจากสกุลซู ก็ประสูติองค์ชายสามหยงจาง ในระหว่างปลายปียงเจิ้งที่ สิบสาม จนถึงปีเฉียนหลงที่สอง เดือน สิบสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด จักรพรรดิเฉียนหลง มีราชโองการแต่งตั้งฝ่ายใน โดยสถาปนาพระชายาเอก พระชายารอง และพระอนุชายา ขึ้นสู่ตำแหน่งวังหลัง พระอนุชายาจากสกุลซู เป็นพระมเหสีฉุนเฟย ช่วงเวลานั้นพระมเหสีฉุนเฟย ถือได้ว่าเป็นพระมเหสีที่จักรพรรดิเฉียนหลงทรงโปรดปราน ในปีเฉียนหลงที่ แปด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ พระมเหสีฉุนเฟย ประสูติพระโอรสองค์ชายหกยงหลง ในปีเฉียนหลงที่ สิบ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ประสูติพระธิดาองค์หญิงสี่ เหอซั่วเหอเจียกงจู ในระหว่างปีเฉียนหลงที่ สิบ ขึ้นปีที่ สิบเอ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ถึงคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก เป็นช่วงเวลาที่ฮองเฮาจากสกุลฟู่ฉาทรงประชวร จักรพรรดิเฉียนหลง จึงทรงแต่งตั้งพระมเหสีและพระสนม เพื่อให้ทำหน้าที่ดูแลวังหลัง พระมเหสีฉุนเฟยจากสกุลซู ได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีฉุนกุ้ยเฟย ในปีเฉียนหลงที่ สิบสาม ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ฮองเฮาจากสกุลฟู่ฉาก็เสด็จสวรรคต หลังสิ้นพระนางเซี่ยวเสียนฉุน ฮองเฮาจากสกุลฟู่ฉา ผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมจะขึ้นเป็นฮองเฮาคนใหม่ มีเพียงพระมเหสีเสียนกุ้ยเฟยจากสกุลนาล่า และพระมเหสีฉุนกุ้ยเฟยจากสกุลซู ทั้งสองเข้าสู่วังขององค์ชายสี่หงลี่ในเวลาใกล้เคียงกัน มีตำแหน่งเท่ากัน พระมเหสีทั้งสองต่างก็เป็นที่โปรดปรานของจักรพรรดิเฉียนหลงทั้งคู่ แต่เนื่องจากพระมเหสีฉุนกุ้ยเฟยเป็นชาวฮั่นที่มาจากตระกูลที่ไม่ได้รับการสนับสนุน ในปีเฉียนหลงที่สิบสี่ เดือนสี่ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า จักรพรรดิเฉียนหลงจึงทรงแต่งตั้งพระมเหสีเอกเสียนกุ้ยเฟยจากสกุลนาล่า เป็นพระอัครมเหสีเสียนหวงกุ้ยเฟย ทำหน้าที่ปกครองวังหลัง โดยมีพระมเหสีฉุนกุ้ยเฟย และพระมเหสีเจียกุ้ยเฟย ทำหน้าที่คอยช่วยเหลือพระนางเสียนหวงกุ้ยเฟย ในการปกครองดูแลวังหลัง จนกระทั่งในปีเฉียนหลงที่สิบห้า เดือนแปด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จักรพรรดิเฉียนหลงจึงทรงสถาปนาพระอัครมเหสีเสียนหวงกุ้ยเฟย ขึ้นเป็นฮองเฮาพระองค์ใหม่ ถึงแม้วันเวลาในวังจะยาวนาน แต่ก็ไม่ทำให้พระมเหสีเอกฉุนกุ้ยเฟยทรงว้าเหว พระมเหสียังคงเป็นที่โปรดปรานของจักรพรรดิเฉียนหลง พระนางใช้เวลาในวังดูแลโอรสธิดาทั้งสาม คือองค์ชายสามหยงจาง องค์ชายหกหยงหลง และองค์หญิงสี่เหอเจีย ในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบสี่ ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า พระมเหสีก็ทรงเริ่มมีอาการประชวรเรื่อยมา จักรพรรดิเฉียนหลงเสด็จไปเยี่ยมพระนางอยู่เสมอ ในปีเฉียนหลงที่ ยี่สิบห้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ พระมเหสีฉุนกุ้ยเฟยประชวรหนัก จักรพรรดิเฉียนหลงทรงร้อนพระทัย เกรงว่าพระมเหสีที่พระองค์ทรงโปรดปราน และอยู่ด้วยกันมานานจะสิ้นพระชน จึงทรงแต่งตั้งพระนางเป็นพระอัครมเหสีฉุนหวงกุ้ยเฟย เพื่อจะให้พระนางได้มีความสุข ในวาระสุดท้ายของชีวิต ไม่กี่วันหลังจากนั้น ในเดือนสี่ปีเดียวกัน พระนางก็สิ้นพระชน ขณะพระชนสา สี่สิบเจ็ด ปี จักรพรรดิเฉียนหลง ทรงสถาปนาย้อนหลัง เป็นพระอัครมเหสีฉุนฮุ่ยหวงกุ้ยเฟย พระศพตั้งอยู่ในสุสานชิงยู่หลิง เมืองจุนฮั่ว มณฑลเหอเป่ย ก่อนหน้าพระมเหสีจะสิ้นพระชนไม่กี่เดือน จักรพรรดิเฉียนหลง ทรงยกพระธิดาองค์หญิงสี่เหอเจีย ให้เสกสมรสกับฝูหลงอาน บุตรชายของฟู่เหิง จากสกุลฟู่ฉา